พลังงานแสงโซลาร์เซลล์นะครับ เพื่อนๆ พลังงานทดแทน พลังงานแสงแดด ทำแบบบ้านได้แบบบ้านๆนะครับ
ว้าย มันใส่ได้รถ
เสาไม้แดงเนี่ยหายากเด้อพี่น้องเสาบ่งามแบบนี้หายากเด้
โอ้เขาซื้อต้นหนึ่งจะบาทแต่ว่า
เสาเหล็กเนี่ยบ่อึดครับเพื่อนๆ สองแผ่นครับเพื่อน เสาไม้แดงโอ้ยแก่นโพดใหญ่โพด
มันทนได้
พ่อใหญ่ว่ามันทนมันหาง่ายเนาะ
โอ้ยไปหามึงแน่ก่อน
หามึงเนี่ย
แต่เขาบ่ทันเปิดหุ่นไม่
เพิ่นแพงไว้ซื่อๆ
เอาแล้วเก็บไว้ แล้วไอ้แต่งวนเนี่ยสร้างปวกกินเหือด
อันนี้ปวกบ่กินบ่ครับ
เฮ็ดน้ำไม้ ฮะ
ปวกบ่กินบ่
ว้าย
เนาะไม้อันนี้ปวกบ่กินได้นี่
ไม่นอน
ธรรมชาติอีหลีเด้อพี่น้อง พลังงานทดแทนเสาก็เอาตาไอเสาธรรมชาติ โอ้สร้างมันก็ได้ สุดยอด เฮ็ดง่ายครับ การต่อนะครับพี่น้องบ่มีหยังหลายซอ อนุกรม แล้วก็ไฟลงมาอาจจะได้ประมาณสัก 70-80 โวลต์ รอบ 2007 2008 นะครับ แอมป์ที่5แอมป์ วัด300ครับ โวลต์ที่58เพราะมันจะ drop เวลาปั๊มทำงานนะครับเด้อ ถ้าสูบกะละมังก็ตั้งยะ ตั้งหากนะสูบกะละมังมันสิเบา
รับประกันตลอดชีวิต
รับประกันครับว่ามีหยังก็ถาม คุยหากันนะเนี่ยมันบ่ได้ใส่ก็ต้องโทรหากัน ถ้ามันเสียมันพังมา
นี่หัวเล็กโก้หุ่นเฮา
<laughs>
ไปเบิ่งเลย
ครับผู้ใดเฮ็ดเป็นก็เฮ็ดเองครับเฮ็ดง่าย
เปล่า
ส่วนมากสมือนี่พลังงานทดแทนนี่ความรู้มันกระจายไปแล้วครับกระจายไปให้ทุกทิศทุกทางทุกคน แค่เข้าใจหลักการการทำงานในเล็กๆน้อยๆก็เป็นเฮ็ดเป็นแล้วครับ โอ้น้องเพิ่นสิมาหดต้นอินทผลัม น้ำก็เป็นตะออนซ่อนครับน้ำ เอาคลิปนี้เอาซ้ำนี่เนาะพลังงานทดแทนเฮา
ขนาดแก้ทุงอาบน้ำนึงไอ้เนี่ยมาหาผม มันขึ้นนมได้